สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 6 มิถุนายน 2565 แก๊สพรอมยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของรัสเซียกล่าวผ่านช่องทางเทเลแกรมว่าการส่งออกก๊าซไปยังจีนผ่านท่อส่งก๊าซ Power of Siberia ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องการส่งมอบเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาทวิภาคีแบบระยะยาวระหว่างแก๊สพรอมและบริษัท China National Petroleum Corporation หรือว่า CNPC ทั้งนี้ท่อส่งน้ำมันข้ามพรมแดนระยะทาง 3,000 กิโลเมตรเริ่มส่งก๊าซธรรมชาติของรัสเซียไปยังจีนอย่างเป็นทางการในปี 2019 โดยเรียกเส้นทางนี้ว่าเส้นทางตะวันออกมีกำลังการผลิตก๊าซ 6.1 หมื่นล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีสำหรับข้อตกลงเกี่ยวกับการจัดหาก๊าซผ่านท่อส่งก๊าซนั้นได้บรรลุผลไปในปี 2014 โดยแก๊สพรอมและ CNPC ลงนามทำสัญญาไว้ที่ 30 ปีข้อตกลงนี้มีมูลค่า 4 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณเกือบ 14 ล้านล้านบาทไทยโดยรัสเซียจะจัดหาก๊าซให้กับจีน 3.8 หมื่นล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีเมื่อท่อส่งก๊าซสามารถดำเนินการได้อย่างสมบูรณ์ในปี 2025 สำหรับสัญญานี้นับเป็นข้อตกลงที่ใหญ่ที่สุดของแก๊สพรอมส่วนท่อส่งก๊าซที่จัดเป็นท่อส่งก๊าซธรรมชาติแห่งแรกระหว่างรัสเซียและจีนเช่นเดียวกัน ตามรายงานของก๊าซพรอมขณะนี้บริษัทกำลังดำเนินการโครงการ Power of Siberia 2 ซึ่งเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างท่อส่งก๊าซไปยังประเทศจีนผ่านดินแดนมองโกเลียท่อส่งก๊าซสามารถส่งก๊าซได้มากถึง 50,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเมื่อเปิดใช้งานแก๊สพรอมตั้งเป้าที่จะเป็นผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดของจีนโดยจะ ให้ คิดออกมาได้เป็นสัดส่วนที่มากถึง 25% ของสินค้านำเข้าจากจีนภายในปี 2035 ในขณะที่รัสเซียนั้นเนี่ยครับหันไปส่งก๊าซให้กับจีนเพิ่มขึ้นนะครับโดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องของสหภาพยุโรปจะซื้อหรือไม่ซื้อในขณะที่ฝากฝั่งของทางด้าน ฝรั่งเศสนะครับโดยเฉพาะทางด้าน นายบรูโน่ เลอแมร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของฝรั่งเศสนั้นไปให้สัมภาษณ์กับ CNews TV และสถานีวิทยุยุโรปวัน เมื่อวันที่ 5 มิถุนายนโดยระบุนะครับว่าฝรั่งเศสนั้นกำลังเจรจากับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE เกี่ยวกับการจัดหาน้ำมันแล้วก็ น้ำมันดีเซลเนื่องจากว่าฝรั่งเศสนั้นกำลังมองหาทางเลือกอื่นนอกเหนือจากแหล่งพลังงานของรัสเซีย รัฐมนตรีคลังของฝรั่งเศสนั้นเนี่ยยังวางแผนที่จะเร่งการลงทุนให้เปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดอีกด้วยเช่นเร่งการเปิดตัวฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่งเพื่อเพิ่มความเป็นอิสระด้านพลังงานของประเทศ ในขณะที่สหภาพยุโรปเองนั้นเนี่ยอนุมัติมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียชุดที่ 6 ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อเป็นการลงโทษที่รัสเซียนั้นเนี่ยใช้ กำลังทหารในยูเครนโดยมาตรการนี้รวมถึงคำสั่งห้ามนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียบางส่วนด้วยด้านประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนะครับบอกว่าการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียมายังสหภาพยุโรปนั้นจะลดลงประมาณ 92% ภายในสิ้นปีนี้อันเป็นผลมาจากมาตรการดังกล่าวนอกจากนี้เขายังกล่าวอีกว่าต้องไม่ตัดความเป็นไปได้ที่จะยุติการนำเข้าก๊าซจากรัสเซียด้วยนี่แหละครับฝากฝั่งหนึ่งนั้นพยายามที่จะยุติการนำเข้าก๊าซน้ำมันจากทางด้านรัสเซียในขณะที่จีนนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ของรัสเซียในเวลานี้นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบข่าวสารจากต่างประเทศฝากกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ